สวัสดี ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ นางสาวคณิษฐาระโหฐานนะคะนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ กลุ่มวัยเรียนกลุ่มกิจกรรมทางกายวัยเรียนวัยรุ่นนะคะโดยกองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัยนะคะวันนี้ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของประเด็นในการส่งเสริมกิจกรรมทางกายสำหรับวัยเรียนวัยรุ่นนะคะในกลุ่มป่าบางนะคะ เริ่มเลยนะคะเป็นเนื้อหาของวันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดสี่ประเด็นนะคะประเด็น ประเด็นแรกเลยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของสถานการณ์ นะคะสถานการณ์เนี่ยจะแยกเป็นสองสถานการณ์ก็คือกิจกรรมทางกายและพฤติกรรมเนืองนิ่งนะคะ ประเด็นที่สองก็คือกิจกรรมทางกายนะคะ อันนี้ประเด็นที่สามคือพฤติกรรมเนืองนิ่งนะคะและสุดท้ายเลยคือการนอนหลับนะคะ สถานการณ์ที่กล่าวไปนะคะ สถานสถานการณ์การมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอของประชากรไทยนะคะดูจาก สไลด์ได้เลยนะคะว่ากลุ่มวัยเรียนวัยรุ่นเนี่ยสีฟ้านะคะซึ่งเป็น เป็นกลุ่มที่มีพฤติกรรม มีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอค่อนข้างน้อยนะคะจะอยู่ที่ปีล่าสุดก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะคะ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ เนี่ยเป้าหมายจริงๆก็อยู่ที่ สี่สิบ นะคะซึ่ง ยังห่างเป้าหมายค่อนข้างเยอะนะคะเกือบเท่าตัวนะคะแล้วในส่วนของกลุ่มอื่นๆเนี่ย วัยทำงานและสูงอายุเนี่ยเขาจะใช้เป้าหมายเดียวกันนะคะเพราะว่าเขามีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอที่ จำนวนจำนวน คำแนะนำเท่ากันนะคะ ขออนุญาต ค่ะสถานการณ์การมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอค่ะของเด็กวัยเรียนวัยรุ่นนะคะก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ อย่างที่เมื่อกี้ได้กล่าวไว้นะคะว่ายังถือว่าค่อนข้างต่ำ หลังจากนี้ก็เราก็อยากจะเชิญชวนให้ส่งเสริมกิจกรรมทางกายของเด็กวัยเรียนวัยรุ่นมากขึ้นนะคะ สถานการณ์พฤติกรรมเนือยนิ่งของประชากรไทยนะคะก็จะมีทุกกลุ่มวัยเช่นกันแล้วก็เด็กวัยเรียนวัยรุ่นก็มีพฤติกรรมเนือยนิ่งที่สูงที่สุดเหมือนกันนะคะทุกๆปีเลยค่ะ ตอนนี้ล่าสุดจะอยู่ที่สองปีที่แล้วปีที่แล้วนะคะก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้าห้าสาม ก็คือเกือบ สิบห้า ชั่วโมงต่อวันซึ่งถือว่าเยอะมากนะคะโดยที่เป้าหมายเนี่ยไม่เกิน สิบสาม ชั่วโมงต่อวันนะคะ กิจกรรมทางกายคืออะไรเรามาดูกันนะคะ โดย กรมกรมอนามัยนะคะโดยกองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพนะคะก็ได้จัดทำแผนส่งเสริมกิจกรรมทางกายพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะก็มีทั้งหมด ห้าคูณห้าคูณห้า นะคะก็ วิสัยทัศน์วิสัยทัศน์ของเขาของแผนนี้ก็คือ ให้ประชาชนมีวิถีชีวิตที่กระฉับกระเฉงด้วยกิจกรรมทางกายภายใต้สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะคะโดยที่มีเป้าหมายว่าประชาชนมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอในทุกกลุ่มวัยนะคะแล้วก็ประเทศไทยก็มี มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีกิจกรรมทางกายนะคะห้าคูณห้า ก็จะเป็นในเรื่องของห้ากลุ่มวัยห้าสภาพแวดล้อมแล้วก็ห้าสนับสนุนนะคะ อันนี้ก็จะมาพูดถึงกิจกรรมทางกายกิจกรรมทางกายคืออะไร ก็คือการขยับร่างกายทุกอย่างทั้งหมดในชีวิตประจำวันและในอิริยาบถต่างๆทำให้เกิดมีการใช้พลังงานนะคะแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะคะประเภทแรกเนี่ยคือการทำงานการทำงานเนี่ยคืองานอาชีพหรือว่าการเรียนเนี่ยแหละค่ะหรือว่าการทำงานบ้านทำไร่ทำสวนหรือการยกของอันนี้ถือว่าเป็นประเภทที่หนึ่งนะคะ ประเภทที่สองคือการเดินทางการเดินทางเนี่ยคือ การเดินทางนะจุดจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งนะคะเช่นการเดินหรือปั่นจักรยาน ประประเภทที่สามเนี่ยคือกิจกรรมนันทนาการต่างๆนะคะไม่ว่าจะการเดินเล่นที่สวนการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาต่างๆนะคะ การเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ย การออกเรามาดู ความหมายของการออกกำลังกายนะคะการออกกำลังกายเนี่ยจะแตกต่างขึ้นมาหน่อยก็คือ มีวัตถุการเคลื่อนไหวต่างๆเหมือนกันเหมือนกิจกรรมทางกายเลยค่ะแต่ว่ามีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างสุขภาพหรือรักษา สมรรถภาพทางกายความสนุกสนานและสังคมนะคะเช่นการเต้นแอโรบิกการเดินเร็วการปั่นจักรยานการกระโดดเชือกกระโดดตบซิทอัพดันพื้นยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และทักษะต่างๆของกีฬาอย่างเช่น การเตะบอลอะไรเงี้ยได้หมดเลยค่ะเป็นการเคลื่อนไหว ค่ะ กีฬากีฬาคืออะไรต่างกับออกกำลังกายไหม เป็นกีฬาเนี่ยเป็นกิจกรรมหรือการเล่นเพื่อความสนุกและเพลิดเพลินและผ่อนคลายจะคล้ายๆกับออกกำลังกายละค่ะแต่ว่าต่างกันคือเขามีกฎกติกาที่ชัดเจนนะคะเช่นการแข่งขันการวิ่งแข่งการว่ายน้ำมวยมีกติกาทุกอย่างเลยนะคะที่พูดมาแบดมินตันวอลเลย์ฟุตบอลบาสเกตบอลแฮนด์บอลก็เป็นต้นนะคะอันนี้คือความต่างกันนะคะอันนี้คือเป็นภาพรวมของ ทั้งสาม ทั้งสาม คำนี้นะคะ เพราะว่าบางคนก็สงสัยว่ากิจกรรมทางกายคืออะไร หลังๆคำว่ากิจกรรมทางกายเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้มากค่อนข้างมากนะคะ นี่อันนี้ก็จะ การเคลื่อนไหวต่างๆ ก็จะอยู่ด้านบนก็คือกิจกรรมทางกายออกกำลังกายและกีฬานะคะ แต่ว่าด้านล่างที่ ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเลย ก็จะพูดจะเป็นพฤติกรรมเนือยนิ่งนะคะ พฤติกรรมเนือยนิ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดในประเด็นที่ถัดไปนะคะ รูปแบบการออกกำลังกายนะคะ มีทั้งหมด สาม รูปแบบที่สำคัญกับเด็กนะคะ เด็กวัยเรียนวัยรุ่นเนี่ยจะมีทั้ง สาม รูปแบบทั้งหมด สาม รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกเนี่ยคือการออกกำลังการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงปอดและหลอดเลือดนะคะ บางคนก็เรียกว่าออกกำลังกายแบบแอโรบิก บางคนก็เรียกว่า cardio อันเนี้ย ดับเบิลยู เอช โอ เขาแนะนำให้ออกกำลังกายประเภทนี้ค่อนมากที่สุดนะคะ เน้นในในการออกกำลังกายแอโรบิกมากมากที่สุดนะคะ เช่น เต้นแอโรบิก วิ่ง ปั่นจักรยาน กระโดดเชือก กีฬาต่างๆ และอื่นๆที่ต้องใช้ระยะเวลา นาน และก็ทำให้ต้องหายใจเข้าออกเยอะๆนะคะ รูปแบบที่สองคือ การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและอดทนของกล้ามเนื้อนะคะ ประเภทนี้ก็คือบางคนก็เรียก strength นะคะ ประเภทนี้ก็ ยกตัวอย่างเช่น ซิทอัพ ดันพื้น plank squat โหนบาร์ การยกดัมเบลท่าต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะ แนะนำให้เด็กวัยเรียนวัยรุ่นออกกำลังกาย สาม วันต่ออย่างน้อย สาม วันต่อสัปดาห์นะคะ เพื่อให้เด็กมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะคะ ประเด็น รูปแบบที่สามคือความอ่อนตัวนะคะ บางคนก็เรียก flexibility นะคะ อันนี้ก็จะในเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การบริหารและโยคะ อันนี้ก็เน้นให้ออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความอ่อนตัวเนี่ยทุกวัน ยืดเหยียดทุกวัน บริหารร่างกายทุกวัน ก็จะทำให้สุขภาพดีนะคะ อันนี้จะเป็นตารางการประเมินความหนักของการมีกิจกรรมทางกายนะคะ กิจกรรมทางกายที่ ดับเบิลยู เอช องค์การอนามัยโลกแนะนำนะคะ ก็ให้เด็กเนี่ยมีกิจกรรมทางกายระดับปานกลางถึงหนักอย่างน้อย หกสิบ นาทีทุกวัน ปานกลางถึงหนักก็คือ ยังไงมาดูกัน ก็คือ บรรทัดที่สองกับที่สามเนี่ยค่ะ ก็คือ รู้สึกเหนื่อยและเหนื่อยมากเนี่ยค่ะ ปานกลางคือเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยมากก็คือระดับหนัก ต่างกันก็คือว่าเหนื่อยมากเนี่ยก็จะพูดคำเป็นสั้นๆ แล้วก็รู้สึกเหนื่อย แต่ส่วนเหนื่อยเหนื่อยธรรมดาเนี่ยก็จะหายใจหนักแล้วก็ถี่ขึ้น แต่ว่าสามารถพูดเป็นประโยคได้นะคะ เราก็จะได้รับรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ ระดับความหนักเบาเนี่ยก็คือพฤติกิจกรรมทางกายนะคะที่ไม่ค่อยรู้สึกแบบไม่ค่อยเหนื่อยแต่ว่าหายหายใจเร็วขึ้นกว่าปกติที่นั่งเล่นเนี่ยค่ะก็คือการเดินเล่นเดินขึ้นบันไดทำความสะอาดอันเนี้ยก็องค์การอนามัยโลกก็ให้เรามีกิจกรรมทางกายระดับเบาเนี่ยหลายๆชั่วโมงในแต่ละวันหรือว่าให้มากที่สุดนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีแต่ระดับปานกลางถึงหนักเนี่ยให้มีทุกวันวันละหกสิบนาทีนะคะวันละหกสิบนาทีเนี่ยเดี๋ยวเราดูสไลด์ถัดๆไปเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องยากนะคะสำหรับหกสิบนาทีบางคนก็คิดว่าหนึ่งชั่วโมงเป็นเรื่องที่ยากแต่ว่าถ้าหากว่าดูใน สไลด์ถัดๆไปก็จะดูว่าสามารถแบ่งสะสมได้สิบนาทีขึ้นไปนะคะ ตัวอย่างกิจกรรมเนี่ย ขึ้นอยู่กับบริบททางสถานที่สถานศึกษาต่างๆนะคะอันนี้เราก็จะไม่ ระบุชัด ลงรายละเอียดนะคะ อันนี้ตัวอย่างการมีกิจกรรมทางกายในแต่ละวันนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะสามารถเอาไปปรับ ใช้ได้ ตามบริบทของสถานศึกษาเลยนะคะ อันนี้คือก่อน ถ้าเป็นโรงเรียนไปกลับก็อาจจะมีการเดินการวิ่งหรือปั่นจักรยานมาโรงเรียนการเข้าเรียนเนี่ย มีช่วงเวลาที่ก่อนเข้าห้องเรียนก็จะมีการเล่นกีฬาออกกำลังกายหรือเล่นอิสระได้หรือว่ากรณีบางที่บางสถานศึกษาเนี่ยมีกิจกรรมหน้าเสาธงอย่างเช่นยืดเหยียดกล้ามเนื้อเต้นแอโรบิกมวยไทยอะไรเงี้ยค่ะก็จะ ระยะเวลาสามารถสะสมได้สิบ ยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยค่ะและระหว่าง พักคาบเรียนเนี่ย สามารถมีการ นโยบายให้มีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเดินขึ้นลงบันไดหรือว่าเปลี่ยนคาบเรียนได้อันนี้ตามบริบทของโรงเรียนนะคะ พักกลางวัน หลังจากรับประทานอาหารแล้วปล่อยการเล่นของเด็กให้เป็นอิสระสามารถเด็กสามารถเล่นกีฬาออกกำลังกายและ เล่นสิ่งที่ชอบได้เลยนะคะ สิบถึงยี่สิบ นาทีอันนี้ก็สามารถมีเวลาให้เด็กได้แล้วก่อนเลิกเรียนเนี่ยมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือทำความสะอาดห้องเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะ แล้วก็หลังเลิกเรียนเนี่ยก็มีกิจกรรม เล่นกีฬาออกกำลังกายหรือเล่นอิสระหรือว่ามีการเดินทางกลับบ้าน นะคะแล้วก็หรือว่ากีฬาที่ชื่นชอบนะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยระยะเวลาสามารถครบหกสิบนาทีแน่นอนนะคะ กิจกรรมที่ควรเน้นนะคะการเคลื่อนไหว ก็ในเรื่องของกลุ่มกลุ่มเด็กเปราะบางนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการเคลื่อนไหวพื้นฐานก็คือการเคลื่อนไหวต่างๆการกระโดดการวิ่งกระโดดเขย่งกระโจนการเดินการขว้างการทุ่มการปาการกระโดดเชือก การตีเดาะเคาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น แต่ส่วนใหญ่การเคลื่อนไหวนี้ถ้าหากว่าเป็นกิจกรรมนันทนาการก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นการเล่นเกมต่างๆนะคะ ประเด็นที่สองก็คือการทรงตัวและการยืนขาเดียวอันนี้ก็สำคัญนะคะ สำหรับการทรงตัว balance ของเด็กนะคะแล้วก็ข้อสามการว่ายน้ำการ สี่การขี่จักรยานนะคะแล้วก็ห้าเกมการเล่นและกีฬาและสุดท้ายก็คือการออกกำลังกายต่างๆนะคะ กิจกรรมที่ควรเน้นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของรูปแบบของการเล่นมากกว่าสองคนขึ้นไปนะคะมีทั้งกลุ่มแล้วก็มีทั้งเป็นแบบคู่นะคะอันนี้ก็อยู่ที่ตามบริบทของสถานศึกษาเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะ กิจกรรมที่ควรละเว้นนะคะก็ในเรื่องของกีฬาปะทะอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ควรก็ควรควร ละเว้นนะคะแล้วก็กิจกรรมเสี่ยงกิจกรรมผาดโผนยิมนาสติกม้วนหน้าม้วนหลังอย่างเงี้ยหรือว่ามีการกิจกรรมการต่อสู้แล้วก็กิจกรรมที่ต้องใช้ความอดทนสูงเนี่ยค่ะอาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ข้อแนะนำของผู้สอนภาษาที่ใช้เนี่ยควรจะง่ายชัดเจนสั้นแล้วก็เป็นรูปธรรมนะคะ สอนแบบค่อยเป็นค่อยไปอะค่ะแล้วก็ทักษะต้องทำซ้ำๆจนกว่าจะทำได้เองนะคะแล้วก็เน้นกิจกรรมที่สนุก หรือว่าบางที่ก็อาจจะเปิดเพลงจังหวะดนตรีเข้าไปเพราะว่าเด็กจะชื่นชอบนะคะแล้วก็ในเรื่องของการกิจกรรมที่ยากหรือซับซ้อนเกินไปเนี่ยเราควรหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าเด็กปฏิบัติทักษะไม่ถูกต้องเนี่ยเราควรต้องบอกแก้ไขให้ถูกทันทีนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยควรให้แรงเสริมกับเด็กก็คือการให้รางวัลการชมเชยการปรบมือ ชื่นชมเด็กนะคะ เมื่อกี้ที่ได้ กล่าวไปนะคะว่าคำแนะนำของเด็กวัยเรียนวัยรุ่นเนี่ยควรมีกิจกรรมทางกายปานกลางถึงหนักเนี่ยอย่างน้อยหกสิบนาทีทุกวันอย่างที่ ได้เห็นภาพไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เราจะมาดู ถัดไปนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่อันนี้เป็นคำแนะนำเป็นข้อแนะนำเป็นโปสเตอร์แนะนำของ ฟินแลนด์นะคะอันนี้เขาก็ทำให้ดูเป็นภาพรวมว่าในขณะที่มาโรงเรียนเนี่ยระหว่างวันเนี่ยเขาทำอะไรบ้างอันนี้ก็จะช่วยทำให้มองภาพรวมได้ออกนะคะว่าในระหว่างวันนะคะแล้วก็มีการเพิ่มความแข็งแรงความอดทนของกล้ามเนื้อสามวันต่อสัปดาห์อย่างที่ได้กล่าวไปขั้นต้นนะคะแล้วก็ลดพฤติกรรมในนิ่งให้มากขึ้นแล้วก็เพื่อสุขภาพที่ดีเนี่ยสามารถมีกิจกรรมทางกายที่มีความกระขัด เขาเรียกว่าอะไร ระหว่างวันให้มากขึ้นนะคะการเดินเล่นการทำสวนต่างๆเนี่ยให้มากขึ้นแล้วก็ มันจะช่วยให้เราให้เด็กสูงดีสมส่วนได้ดีนะคะได้มีประสิทธิภาพ ตัว ตัวอย่างของการมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพออันนี้เราสามารถมาดูได้จากสไลด์ตรงนี้เลยนะคะอันนี้คือแบบมองภาพเห็นเห็นภาพเลยนะคะว่าหกสิบนาทีสามารถทำได้โดยที่ ไม่ได้ยากเกินไปนะคะก็คือบางบางคนเด็กบางคนเนี่ยเดินมาเดินมาทำเดินมาเรียนนะคะแล้วก็มีการนั่งเรียนสีฟ้าอ่อนเนี่ยคือการนั่งเรียนนะคะแต่ว่าสีฟ้าเข้มเนี่ยเป็นการเบรกเบรกเบรก เป็นการลด เบรกพฤติกรรมในนิ่งนะคะก็ อย่างที่ เดี๋ยวสไลด์ถัดไปจะมีในเรื่องของ การลดพฤติกรรมเนืองนิ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือมีการเบรกพฤติกรรมเนืองนิ่งนะคะ แล้วก็มีการออกกำลังกายสีเขียวเข้มเนี่ยเป็นการออกกำลังกายปานกลางถึงหนักที่ตามที่แนะนำว่าต้อง หกสิบ นาทีนะคะ อันนี้เขาก็ได้ทำได้ดีนะคะ ยี่สิบ นาที สิบ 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 ยี่สิบ เป็น แปดสิบ นะคะ แล้วก็กิจกรรมเบาๆ ก็คือกิจกรรมนันทนาการทั่วไป หรือว่าทำความสะอาดบ้านอะไรเงี้ยก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ดังนั้น สไลด์นี้ก็คือ ตัวอย่างการมีกิจกรรมที่เพียงพอและที่ดีมากเลยนะคะ แปดสิบ อันนี้ก็ของตัวอย่างของมัธยมนะคะ ตัวอย่างการมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอของมัธยม อันนี้ก็เช่นเดียวกัน มัธยมก็ออกกำลังกายโดยเล่นกีฬา เล่นกีฬาหนึ่งชั่วโมงเลยคือ หกถึงสิบ นาทีเลยนะคะ แล้วก็มีการเดินทางคือปั่นจักรยานมาโรงเรียน ยี่สิบ นาทีไปกลับเป็น สี่สิบ ดังนั้น กิจกรรมทางกายที่เพียงพอคือ หนึ่งร้อย เลย ดังนั้นยิ่งมากกว่า หกสิบ ก็ได้นะคะ อันนี้ถือว่ายิ่งมากยิ่งดีค่ะ แล้วก็มีพฤติกรรม เบาๆ ระดับเบาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ก็คือชั่วโมงกว่าๆเลยก็คือ เจ็ดสิบ นาที ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ขอดูอีกหนึ่งสไลด์ในเรื่องของการมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอนะคะ อันนี้ของเด็กกลุ่มเปราะบางนะคะ สิบหก ปี ก็มีการ ไป ไปอาคารต่างๆ การเคลื่อนไหวต่างๆ โดยวีลแชร์นะคะ แล้วก็มีการเล่นบาสกับเพื่อนนะคะ แล้วก็มีการว่ายน้ำ แล้วก็มีพฤติกรรมการนั่งเล็กน้อยนะคะ ก็ในช่วงระหว่างเรียนเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าพฤติกรรมการกิจกรรมทางกายระดับปานกลางถึงหนักเนี่ยเขา เก้าสิบห้า นาทีเลยนะคะ แล้วก็มีพฤติกรรมเบา เก้าสิบ นาที ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่เป็นแบบอย่างที่ดีมากเลยนะคะ สไลด์นี้จะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ ตัวอย่างที่ไม่ดีเนี่ยคือมีกิจกรรมเบาๆเนี่ยหนึ่งชั่ว หนึ่ง หนึ่งร้อยนาทีเลยนะคะ แต่ว่าพฤติกรรม ที่ควรทำก็คือปานกลางถึงหนักเนี่ยแค่ สี่สิบ นาที ซึ่งถือว่าเป็นน้อยมากนะคะ ถ้าเทียบกับ การมีกิจกรรมที่เพียงพอนะคะ อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพฤติกรรมการนั่งพฤติกรรมเนืองนิ่งค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยไม่ออกกำลังกายเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีการเคลื่อนไหวออกแรงเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ ประโยชน์ของการมีกิจกรรมทางกายสำหรับเด็กเนาะ มีประโยชน์ทุกๆด้านในเรื่องสุขภาพเลยนะคะ ในเรื่องขอในเรื่องแรกก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดี เพิ่มสมาธิและความจำนะคะ แล้วก็สมรรถภาพกล้ามเนื้อดีขึ้นนะคะ แล้วก็ สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดดี แล้วก็เรื่องของกระดูกความแข็งแรงเนี่ยช่วยให้กระดูกมีความหนาและก็แข็งแรงขึ้น ส่งเสริมในเรื่องของการเจริญเติบโตความสูงได้นะคะ สุขภาพสมองลดความเสี่ยงกับโรคซึมเศร้า สุขภาพของหัวใจและปอดดีนะคะ มีความฟิต สุขภาพในระยะยาวลดความเสี่ยงกับโรค เอ็น ซี ดี นะคะ เช่นโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจเบาหวาน โรคอ้วนเป็นต้นนะคะ แล้วก็สามารถควบคุมน้ำหนักได้ได้ดีค่ะ ประเด็นประเด็นที่สามที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของพฤติกรรมเนืองนิ่งนะคะ พฤติกรรมเนืองนิ่งเนี่ยส่วนใหญ่ จะรู้ ขออนุญาต ความหมายของพฤติกรรมเนืองนิ่งนะคะ เพราะว่ามันคืออะไร บางบางท่านบางคนอาจจะว่า เอ๊ะ พฤติกรรมเนืองนิ่งคืออะไร วันนี้เราก็มา พูดคุยในเรื่องนี้ พฤติกรรมเนืองนิ่งเนี่ยคือการนั่งหรือเอนนอนในกิจกรรมต่างๆ โดยใช้พลังงานน้อยหรือน้อยที่สุดนะคะ แต่ว่าไม่รวมการนอนหลับนะคะ เช่นการนั่งทำการบ้าน การนั่งนั่งนอนนอนเล่นโทรศัพท์มือถือ นั่งนั่งเอนนอนดูหนังดูซีรีส์ดู เล่นเกมคอมพิวเตอร์ หรือว่าถ่าย TikTok อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมเนืองนิ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ภัย โทษของพฤติกรรมเนืองนิ่งเนี่ยที่เรา สะสมเป็นระยะเวลานานเนี่ยการเคลื่อนไหวน้อยเป็นระยะเวลานานสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมีความเสี่ยงต่อโรค เอ็น ซี ดี ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะโรคอ้วน โรคหัวใจหลอดเลือด โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง และกระดูกพรุน แล้วก็มีภาวะโรคเครียด โรคซึมเศร้าในอนาคตได้ค่ะ แนวทางลดพฤติกรรมเนืองนิ่งนะคะ มีสามแนวทางที่สำคัญนะคะ แนวทางหนึ่งก็คือเพิ่มกิจกรรมทางกายระหว่างวันให้มากที่สุด ยิ่งมากยิ่งดีค่ะ เคลื่อนไหวมากๆดีที่สุดเลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถจากท่านั่งหรือท่านอนราบทุกชั่วโมง ด้วยการยืดเหยียดเดินไปเดินมาเดินขึ้นบันไดได้หมดนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยคือจำกัดการอยู่หน้าจอต่างๆ ไม่ว่าจะโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ สมาร์ทโฟน iPad ต่างๆ ให้น้อย ยิ่งน้อยยิ่งดีนะคะ น้อยกว่า สอง ชั่วโมงต่อวัน และสุดท้ายในเรื่องของการนอนหลับนะคะ กองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพเนี่ยได้มีภารกิจสำคัญในการส่งเสริมให้มีการนอนหลับที่เพียงพอเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็ขออนุญาตนำเสนอในการนอนหลับที่เพียงพอของเด็กนะคะ การนอนหลับเนี่ยคืออะไร การนอนหลับคือภาวะที่ร่างกายมีการรับรู้สติและตอบสนองต่อสิ่งเร้าลดลงนะคะ เป็นการเกิดขึ้นโดยตามธรรมชาติเลยค่ะ ซึ่งขณะเรานอนหลับเนี่ยเราจะเป็นการผ่อนคลายหรือชาร์จแบตในตัวนั่นเองนะคะ คำแนะนำของการนอนหลับสำหรับวัยเรียนวัยรุ่นเนี่ยจากสมาคมเวชศาสตร์การนอนหลับของสหรัฐอเมริกานะคะได้อัปเดตล่าสุดเลยค่ะปีล่าสุดก็คือ สองพันยี่สิบสาม เด็ก ประถมนะคะอายุ หกถึงสิบสอง ปีเนี่ยควรนอนหลับวันละ เก้า ชั่วโมง ต่อวันนะคะ แล้วก็เด็กอายุ สิบสามถึงสิบแปด อันนี้ก็จะพูดถึงมัธยมเนาะควรนอนหลับวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมงจริงๆแล้วที่อยากให้จำเลขข้างหน้าก็คือความเป็นไปได้สูงนะคะแต่ว่า <laughs> ระหว่างก็คือ แปด เก้าถึงสิบสองเนี่ยก็คือถ้าหากว่าเป็นวันหยุดนะคะก็คงเป็นไปได้นะคะแต่ว่าวันที่เด็กที่มาเรียนก็อาจจะอยู่ที่เก้านะคะเพราะว่า เป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะคะแล้วก็ ในส่วนของทิปการนอนหลับนะคะก็อยากจะ สื่อสารให้ทุกให้น้องๆทราบนะคะว่าควรเข้านอนก่อนสามทุ่มนะคะการเข้านอนก่อนสามทุ่มเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี ต้องสม่ำเสมอด้วยนะคะเป็นเรื่องที่ดีเนื่องจากการนอนเข้าสามทุ่มเนี่ย จะช่วยให้โกรทฮอร์โมนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะเพราะว่าโกรทฮอร์โมนเนี่ยจะทำงานมีประสิทธิภาพตอนที่ช่วงระหว่างสี่ทุ่มสี่ทุ่มถึงตีสองค่ะสี่ทุ่มถึงตีสองเนี่ยดังนั้นเราต้องนอนก่อนหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้โกรทฮอร์โมนได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ส่งเสริมการความสูงให้กับเด็กด้วยค่ะ ประโยชน์ของการ หลับนอนหลับเพียงพอนะคะก็จะมีในเรื่องของสมองมีความจำดีขึ้นมีสมาธิมากขึ้นร่างกายได้ซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอส่งเสริมการเจริญเติบโตนะคะแล้วก็ช่วยให้น้ำหนักคงที่และมีรูปร่างที่ดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของภูมิคุ้มกันร่างกายเนี่ยมีการแบบ ดูแลภูมิคุ้มกันได้ดีแล้วก็เพิ่มพลังงานได้มากขึ้นแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในความคิด สร้างสรรค์แล้วก็ช่วยให้อารมณ์แจ่มใสนะคะ ในประเด็นของกิจกรรมทางกายแล้วก็การนอนหลับนะคะทางกองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพก็ขอให้ทุกท่านหรือว่าผู้ที่สนใจนะคะติดตามทาง เฟซบุ๊ก หรือว่า YouTube หรือว่าเพจใน ตามที่ปรากฏในจอเลยนะคะแล้วก็ถ้าหากว่ามีคำถามหรืออะไรนะคะก็สามารถส่งมาทางแชทได้เลยนะคะแล้วก็เราจะตอบ อย่างทันทีเลยนะคะแล้วก็วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ